สวัสดีครับพบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลวันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษ พบกันระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ เตะคืนวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หนึ่งทุ่มตรง <coughs> สถิติการพบกันนะฮะของทั้งสองทีมนี้นะฮะลิเวอร์พูลชนะได้ ห้า นัด คาร์ดิฟยังไม่ชนะลิเวอร์พูลนะ หก นัดหลังสุดฮะทั้งคู่เสมอกันไป หนึ่ง นัด นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันฮะลิเวอร์พูลก็บุกไปเก็บชัยเหนือคาร์ดิฟซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ต่อไปเป็นผลงาน สิบ นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะฮะ ลิเวอร์พูลทำผลงาน สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง เสมอ สี่ นัดล่าสุดของพวกเขาก็บุกไปเก็บชัยเหนือคริสตัลพาเลซไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ผลงานของทีมเยือนนะฮะ สิบ นัดหลังสุดของทีมเยือนคาร์ดิฟซิตี้ทำผลงานชนะ สาม แพ้ สี่ เสมอ สาม นัดล่าสุดของพวกเขาก็บุกไปชนะบาร์ลี่มาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ทัศนคติของคู่นี้นะฮะก่อนเกมกัน อังกฤษ เอฟ เอ คัพรอบ สี่ นะฮะลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของคาร์ดิฟซิตี้โดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เกนคล็อปเปลี่ยนทีมแบบยกชุดอยู่แล้วในรายการนี้ แต่อย่างไรก็ตามเด็กของเจอร์เกนคล็อปก็ยังเล่นกันด้วยมาตรฐานที่สูงประกอบกับคุณภาพในรังเหย้าของทีมก็ยังเป็นจุดขายได้อยู่ เกมนี้เจอทีมจากลีกรองอย่างคาร์ดิฟซิตี้แม้ว่าผลงานของคาร์ดิฟซิตี้จะดีขึ้นมาตามลำดับ ในช่วงหลังก็ตามทีนะเพราะสองนัดหลังสุดพวกเขาก็คว้าชัยมาได้ทั้งหมด แต่คงจะเป็นเรื่องที่ยากในการที่คาร์ดิฟซิตี้จะเยือนแล้วเก็บชัยเหนือลิเวอร์พูลไปได้ คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะฮะยิงเกินราคาต้านแน่นอน ฟันธงสกอร์หรือว่าคาดเดานะ ไม่ใช่คันฟันธงคาดเดาสกอร์นะฮะลิเวอร์พูลบุก เปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง หรือ สี่หนึ่ง ฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมากครับผม